ทิ้งหลาย
เขาจะไปกินอยู่ดอกไก่นี่นะ
เออเอา สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าครับวันนี้กสิมาเว้าเรื่องการปลูกหมักสลีหรือว่าหมักข้าวโพดเนาะครับเนาะ หมักสลีเฮานี่ก็เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งหวาน แซ่บอร่อยหอมเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่วิธีการปลูกนี่ก็สิใช้เวลาปลูกอยู่ ไม่เกินเก้าสิบวันนะครับในการปลูกอันนี้คือ ข้าวโพดยี่สิบวันนะครับใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าแล้วนะครับแล้วบัดนี้ก็มีการกบเหงา นะครับกบเหงาให้ หมักสลีมันงามนะครับเนาะแล้วก็ต้องรออีก นะครับกว่าจะถึงระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับ ส่วนราคาก็ขึ้นลงตามท้องตลาดนะครับ ก็บ่ได้อัน ว่าราคาถูกหรือราคาแพงนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆคือปลูกผสมผสานกับสวนยางพารานะครับเพราะว่าได้ตัดสวนยางตัดต้นยางออกนะครับก็ รอบนี้ก็ลงอยู่ สามถุงเมล็ดพันธุ์นะครับก็ คิดดูแล้วถ้าถุงหนึ่งก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ต้นถึงหมื่นต้นนะครับ เที่ยวนี้ นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่าการเอาหญ้าเอาหยังนี่เฮาสิเฮ็ดวิธีจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็มาเบิ่งเลยครับ
ลกออกมันสามต้นนะ มันสามต้น
ยังออกเอื้อยังออกมื้อนี้ยังออกไปไกลผู้
<laughs> มันสามต้น
ไป
เขาเอาไว้ ไว้เงาละ สองต้น
นะครับสามต้นเพิ่นก็เอาเอาออกมาปลูกอีกได้ครับ
ปลูกไว้
เพื่อเป็นการที่ว่า
ดีกว่าทิม
อยากได้อีกก๊กหนึ่งมาสั่นอยากได้อีกพักหนึ่งนะครับ แต่กะธรรมดากะได้ผลอยู่บ่
ได้ผล เพราะว่าผลมันตกถูกดิกันมันแดดก็เป็นไปบ่ได้
เออ กะคือทิม
แต่คือทีมกันมันแดด
ก็คือสิทิมอยู่แล้ว
เออ
อืม
ใหญ่บ่ใหญ่กับยาไว้หัน
เป็นได้พี่เมื่อยอยู่บ่
โอ้ยเนี่ยเมื่อยเนี่ยอยู่
ฮะ เมื่อยอยู่บ่ นะครับนี่ก็โอ้โหใส่เสื้อทีมงานนายกเสน่ห์มาเลยนะครับมื้อนี้
ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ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  หาเสียงจนสำเร็จเลย
นี่นะครับคุณนะ เป็นได้แล้วนี่เสียที่จะเอาจักอัน โกกจะเอาจักพักจะเอาจักโลจะเอาจักตันปีนี้รอบนี้นะ
รอบนี้ว่าเสียวบางสามนี่แหละครับ
สามตัน ใส่ห่อเข่าเลยบ่
ครับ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 
ใส่ห่อเข่าครั้งแรกนะครับด้วยอ่า อ่าเดือนบุญเดือนสิบหรือว่างานบุญข้าวสาก
ครับ ครับ
นะครับเนาะหรือว่าถ้าเป็นภาษากลางเขาจะเอิ้นว่าข้าวประดับดิน นะครับคือมันเป็นอะไรก็มันตอนนี้ก็คือว่าเป็นยังเขาจะปลูกในช่วงนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนั้นตลาดอาจสิยังสิต้องการหมักสลีหลายกว่าเก่า กว่าปริมาณที่ ปกตินะครับเขาก็เลยต้องวางแผนใส่ นะครับ มื้อนี้มาเอาหญ้านะครับ ถ้าว่า หมากสลีธรรมดานี่นั่นนะครับ การปลูกนี่นั่น กสิให้ลุ่มหนึ่งแค่สองต้นนะครับถ้าสามต้นนี่ พ่อใหญ่เพิ่นกสิเอาออกไปปลูกครับอย่างกอนี้นะครับกอนี้นี่ สามต้นอย่างนี้นะครับ เราปล่อยไว้ก็ลูกไม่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 เต็มที่นะครับต้องเอาออกหนึ่งต้นนะครับเพราะว่าแต่ คือมันเฮียใส่มือนะครับว่า ธรรมดาหลุมหนึ่งต้องสองเท่านั้น นะครับต้องทำให้ได้นะครับสามนี่บ่ได้เลยครับต้องเก็บขึ้นเลยแต่แรกๆพุ่น นะครับ พอเพิ่นกะนี่ครับเห็นบ่ในมือเพิ่น เพิ่นก็จะเอาไปปลูกอีก หม่องหนึงครับให้มัน หม่องที่มันว่างๆนะครับเพราะว่า อาจจะได้ฝัก อาจจะเต็มที่หรือไม่เต็มที่ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ สามนะครับบ่ได้สามนี่คือพิสูจน์เลยทันทีครับ อืม
ติดผักน้อยผักกระติดผักแต่ดิผักมันน้อย
บ้านนี้ผมสิให้เบิ่งเนาะครับเนาะตรงที่ว่ายังบ่เสียหญ้าก็คือแบบซี่แหละครับ ข้างหลังเขาก็ยังบ่เสียหญ้าครับ บัดหาเสียหญ้าแล้วงามเลยครับ เอฟ ซี มาเบิ่งครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับเพิ่นปลูกรอบนี้ สาม กิโลเมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่าสามถุง ถึงถ้าข้าวโพดถึงขนาดนี้นะครับคือ ยังไงก็ออกฝัก ออกดอกนะครับ อืม ไม่ ไม่ต้องห่วงเลยครับหมักสลีกับหมักสลีแท้ๆ อาต โอ้ สวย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  คือหมักสลีอ่านี่นี่นะครับที่มันสวยงามนี่เพราะว่า อันดับแรกก็คือปลูกใส่ปลามะเขือเก่านะครับ อันดับที่สอง ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆว่า ใส่ปุ๋ยครับสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้า นะครับ พืชผล เฮากะสิ ออกมาอย่างสวยงาม งามงามงาม ยี่สิบวันนะครับเนี่ยข้าวโพด นะครับเหลือเวลาอีกแค่เจ็ดสิบวัน ก็จะเก็บผลผลิตแล้ว ครับนี่ก็เป็น มันแก้วม่วงหวานโอกินาวะนะครับ จักเดือนแล้วก็เฮ้ยนี่ทิ้ง อันนี้ก็ คือมันแก้วม่วงหวานโอกินาวะนะครับ ปลูกแล้วยี่สิบวันนะครับก็ เวลาเก็บเกี่ยวก็เหมือนกันครับสามเดือนคือ จะปลูกและก็เก็บในวัน ห่อข้าวแรกนี่แหละครับว่าง่ายๆบุญเดือนสิบ งานข้าวประดับดินนี่แหละครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วอยากสั่งซื้อมันแก้ว หรือว่าสิสั่งซื้อหมักสลีกะลงซื้อไว้ข้างล่างเลยครับเตรียมจองมาเลย นะครับในอำเภอท่าพนมอำเภอดงหลวงอำเภอว่านใหญ่ นะครับกะไฮแลนด์มา ซื้อเอาเลยครับอยู่สวนนะครับเนาะแต่สำหรับท่านใดที่ว่าเห็นอยู่ทางไกลกะ ผ่านไปผ่านมามาแวะชมสวนนะครับ สำหรับยอดพันธุ์ก็ขายอยู่ที่ยอดละหนึ่งบาทอันนี้ผม ซื้อสายพันธุ์แท้มาปลูกนะครับม่วงมันมันแก้วม่วงหวานโอกินาวะ นะครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดอายุ เจ็ดสิบวันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็อีกยี่สิบวันก็จะเก็บนะครับ ก็สวยงามนะครับอันนี้ผมลง เมล็ดพันธุ์ไปประมาณหนึ่งกิโลเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ ปลูกให้เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับผมปลูก ไว้เป็นรุ่นอยู่ประมาณสี่รุ่นห่างกันประมาณ สิบห้าวันนะครับเพราะว่าให้ต้นนี้ได้ขายแล้วก็ ตัวใหม่ก็เป็นต้นเป็นฝักขึ้นมาแทน นะครับ เราก็จะทำกันเป็นรุ่นๆไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูด้วยกัน อันนี้ ข้าวโพด เจ็ดสิบวันครับผมนี่แก่แล้ว นะครับฝักใหญ่ ฝักตึง นะครับ อันนี้ แปดสิบวัน นะครับ ก็อันนี้ก็ใช้เมล็ดพันธุ์อยู่หนึ่งกิโลเมล็ดพันธุ์ นะครับแปดสิบวัน นะครับนี่ แปดสิบวันนะครับพร้อมที่จะขาย นะครับขายรอ เต็มเต็มที่เลยนะครับ ข้าวโพด อืมนะครับแล้วอย่าให้เกิน เก้าสิบนะครับถ้าเกินเก้าสิบเอ่อข้าวโพดร้านพวกนี้จะ แก่เกินไป นะครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวโพด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน นะครับ ก็จะแดงหมดสภาพ นะครับสำหรับ ข้าวโพด ตัวนี้ลำต้นเราก็ตัดไปให้วัวได้นะครับ ตัดไปให้วัวเรานะครับนี่ ก็ตัดไปให้วัวละ นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ